บทพระมหาสมัยสูตรนี้เป็นเรื่องเล่าครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าทรงยังมีพระชนชีพอยู่ พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมเทศนานี้ไว้ที่ ณ ป่ามหาวัน เขตพระนครกบิลพัสดุ์ ในสักกะชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ 500 รูป ซึ่งล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น มูลเหตุที่พระองค์ทรงเสด็จไปประทับที่นั่น มีการอธิบายในคัมภีร์สุมังคลวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกายว่า เนื่องจากชาวสักยะและโกลิยะทะเลาะเบาะแว้งกัน เรื่องแย่งน้ำในแม่น้ำโรหิณีจนถึงขั้นจะทำสงครามกัน พระองค์จึงเสด็จไปเพื่อห้ามปราม และในพระมหาสมัยสูตรนี้ยังเล่าเรื่องถึงการประชุมใหญ่ของเหล่าเทวดาทั้งหลายใน 10 โลกธาตุ ในช่วงที่เวลาที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่นั่น มีเทวดาจำนวนมากมาประชุมกันเพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า และเยี่ยมเหล่าพระภิกษุสงฆ์ การประชุมนี้ถือเป็นการประชุมใหญ่ หรือที่เรียกว่ามหาสมัย ซึ่งกล่าวกันว่าในยุคของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จะมีการประชุมใหญ่ของเหล่าเทวดาเช่นนี้เพียงครั้งเดียว ในพระสูตรนี้ยังมีการกล่าวชื่อของเทพยดาและยักษ์ต่างๆ ที่มาร่วมประชุม เพื่อแสดงให้เห็นถึงการรวมตัวของเหล่าทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากนั่นเอง มหาสมัยสูตรจัดเป็นหนึ่งในพระสูตรที่เป็นดุจเหมือนธรรมาภิสมัย ซึ่งหมายถึงพระสูตรที่เมื่อแสดงออกมาแล้วจะมีเหล่าเทวดาทั้งมวลทั้งหลายในทั้ง 18 โกฏิเป็นอย่างน้อยๆ บรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมาก หรือไม่สามารถนับจำนวนได้ ทำให้พระสูตรนี้เมื่อผู้ใดกล่าวขึ้นมาแล้ว หรือยกขึ้นมาอธิบายให้ฟัง เทวดาเหล่านี้ก็จะมีความชอบและเลื่อมใสในพระสูตรนี้เป็นพิเศษ ด้วยเหตุนี้มหาสมัยสูตรจึงเชื่อกันว่าจะเป็นที่รักและชื่นชอบของเทวดาทั้งหลาย การสวดพระสูตรนี้จึงเชื่อว่าเป็นการเชื้อเชิญให้เหล่าเทวดามาประชุมกันเพื่อฟังธรรม และคุ้มครองรักษาผู้ที่สวด และสถานที่นั้นให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป ส่วนการนำมาใช้มหาสมัยสูตรนี้ นิยมนำมาสวดในงานมงคลสำคัญ โดยจัดให้อยู่ในภาณวาระ หรือบทสวดหลวง เช่น ที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ก็จะมีการสวดและทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์มหาสมัยสูตรมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 จวบจนถึงปัจจุบัน หากใครอยากฟังพระสูตรมหาสมัยสูตรนี้ ขอเชิญไปร่วมทำวัตรเย็นได้ที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เวลา 17 นาฬิกาของทุกวันนะครับ